ไปมาทุกที่แหละแม่นะคะอยากให้แม่ๆได้เห็นช้างเยอะๆนี่ทุกคนเห็นหวานหวานหรือยังแสนหวานคนสวย สบายดีแล้วค่ะ นี่เห็นไหมทุกคนดูที่พื้นเป็นทรายใหม่นะคะตอนที่จะเอาน้องกลับมาเนี่ยคุณหมอจะมีการให้รถเนี่ยมาขุดลอกหน้าดินบริเวณในคอกทั้งหมดออกไปแล้วก็เอาไปทิ้งนะคะก่อนที่จะขุดลอกเนี่ยก็มีการโรยปูนขาวเป็นการฆ่าเชื้อเบื้องต้นก่อนขุดลอกออกไปแล้วก็เอาดินทรายใหม่มาถมให้น้องใหม่นะคะเพื่อความสะอาดแน่
หวานพ่อหมึกไปไหนหวาน
อุ้ย ไม่มีอ้อยให้ขโมยเลยนะคะ
ยังไม่ต้องให้ก็ได้
ยังไม่ต้องให้ใช่ไหม
อ้าวอยู่หั่นกะ
<laughs> ทำไมเธอรู้อ่ะ <laughs> ซอหารักเนี่ยครับพี่หมึกรู้เลยนะคะถ้าปอปอมาต้องไปขโมยของนะคะเพราะว่าเราอดไม่ได้หรอกเราต้องให้น้องแม่นะคะ นี่ในคอกตอนนี้ก็มีกล้วยสับอยู่เต็มเลยแสดงว่าอิ่มแล้วน้องไม่แตะแล้วถ้าน้องกินเรื่อยๆแสดงว่ายังหิวอยู่มีหญ้าเนเปียหญ้าขน หลากหลายสายพันธุ์ขอบพระคุณดวงดาว500ดวงนะคะจากคุณสุธาทิพย์นะคะให้กำลังใจหวานๆนี่ สั่งขนมให้พี่ควานหมึกพรุ่งนี้รอรับค่ะพี่หมึกมีแม่กมลทิพย์สั่งของให้เด้อรอรับโตย ครับ
สั่งผ่านอะไรครับ
แม่สั่งผ่านทางไหนมาแม่ส่งไปรษณีย์ใช่ไหมหนูจะได้ให้พี่หมึกไปเอาที่ตึกเพราะว่าของที่มาส่งที่นี่ส่วนใหญ่จะส่งที่ตึกออฟฟิศปปด้านหน้านะคะอาคารกัลยาณิวัฒนาการุณนะแม่ส่งมาที่เคาน์เตอร์ตรงนั้นแล้วพี่ควานก็จะไปรับเอานะคะ
ถ้าสั่งผ่านแอป Shopee อ่ะมันจะวน
<coughs> อ๋อมันจะวนในนี่มันก็
หมายถึงมันจะไปวน
อ๋อลงไปนู่นนะ
สารพีขึ้นไปสารพีปุ๊บมาห้างฉัตรห้างฉัตรกลับไปสารพีสารพีกลับไปวังน้อย
ทำไมอย่างนั้นน่ะทำไมอย่างนั้นน่ะ
แล้วกลับมาที่นี่ <laughs> ไม่รู้เขา step เขาแปลกประหลาด
ปอปอ ห้ามขโมยค่ะเดี๋ยวนักเรียนทำตาม <laughs> นักเรียนในห้องจะทำตามปอปอใช่ไหมแม่โอเค ขอบคุณครูเอ๋นะคะเราต้องไม่ขโมยนะคะเป็นนิสัยที่ไม่ดีนะคะ
ตอนนี้
หวานหวานคนสวยคุณขอบพระคุณดวงดาว50ดวงจากคุณคิริน่าด้วยนะคะนี่ แข็งแรงแข็งแรงนะลูกไม่ป่วยแล้วนะคะไม่ป่วยไม่เจ็บอะไรแล้วนะลูกนะ แม่แม่ใจหายกันหมดเลย แล้วมันเป็นความฮาตรงที่ปกติอะ ถ่ายรูปแสนหวานไว้เยอะมากแต่ไม่เคยโพสต์วันนั้นน่ะมารอกองถ่ายที่หน้าโรงพยาบาลแล้วแสนหวานเดินผ่านเราก็ทักทายพี่หมึกกับแสนหวานด้วยความเอิกอาร์กแล้วเราก็บอกว่าสวัสดีค่ะสิลูกนางก็สวัสดีแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์เลย และบ่ายวันนั้นก็ทราบว่าแสนหวานป่วย <laughs> ก็เลยคิดในใจว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นเพราะว่าเราโพสต์รูปน้องวะ <laughs> เพราะว่าถ่ายไว้เยอะมากแต่ไม่ค่อยโพสต์นะคะรูปแสนหวานเยอะแต่ว่าไม่โพสต์วันนั้นถ่ายปุ๊บโพสต์ปั๊บบ่ายปุ๊บ EEHV เข้าเลยนะคะงงมากนะคะ สั่งทาร์ตกับกะหรี่พัฟไปให้ใช่ไหมคะอ๋อของพี่ปั๊มใช่ไหมแม่อร่อยเด้เดี๋ยวฉันมาขโมยพี่หมึกกินบ้างนะคะ ทาร์ตไข่กับกะหรี่ปั๊บอร่อยมากนะคะของแฟนพี่ปั๊มแม่เลิศอุดหนุนเถอะนะคะช่วยพี่ควานด้วยเขาช่วยครอบครัวพี่ควานแล้วก็พี่ควานที่ได้รับก็อิ่มอร่อยด้วยเวอร์นะคะ ขอบพระคุณดวงดาว50ดวงจากคุณเชอรี่นะคะแล้วก็100ดวงจากคุณจิ๋มด้วยนะคะนี่ ทุกคนใจฟูใช่ไหมเห็นหวานหวานสุขภาพดี ใครที่เพิ่งมานะคะอาจจะยังไม่รู้จักน้องเนาะน้องชื่อพังแสนหวานนะคะเป็นช้างที่ตาบอดทั้งสองข้างเลยจากอาการป่วยเนาะแล้วก็ ท่านพระครูออสวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับญาติโยมนะคะไถ่ชีวิตน้องมาไว้ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเนาะถามว่าน้องอ่ะรู้คำสั่งไหมฝึกได้ไหมน้องสามารถรู้คำสั่งแล้วก็ฝึกได้นะคะแต่อาจจะใช้เวลามากหน่อยแล้วก็อาจจะไม่ได้ คำสั่งที่ หลากหลายเท่ากับช้างที่เป็นปกติแต่น้องสามารถทำความตามคำสั่งได้แล้วก็อยู่กับพี่ควานได้นะคะนี่เขาก็จะค่อนข้างติดควานที่อยู่กับเขาเป็นประจำนะแม่ จำจากเสียงแล้วก็กลิ่นเป็นหลักเลยนะคะ เวลาเข้าใกล้น้องต้องระมัดระวังมากๆเลยเพราะว่าด้วยความที่น้องตามองไม่เห็นทั้งสองข้างเนี่ยน้องจะค่อนข้างระแวงนะคะเวลาที่เราเดินเข้าไปใกล้เขาอาจจะใช้งวงในการวัดระยะซึ่งการวัดระยะก็จะใช้งวงปัดค่อนข้างแรงนะคะได้ยินเสียงของเราเป็นเสียงแปลกๆที่ไม่คุ้นเคยอย่างเงี้ยเขาก็จะเอางวงปัด ทีนี้ก็เวลาโดนก็อาจจะเจ็บกันได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เข้าหาใกล้น้องเนี่ยระมัดระวังงวงน้องกันหน่อยถ้าอยู่ในระยะงวงเอื้อมถึงนะจ๊ะ อย่าไปโทษน้องน้องไม่ได้ตั้งใจจะทำเราหรอกนะคะ ทุกคนเห็นเล็บน้องไหมเป็นสีดำเดสูนะคะก็ ถ้าควานรุ่นเก่าๆเขามาดูอ่ะเขาก็จะดูลักษณะของช้างดุอย่างเช่นเล็บไหม้เล็บดำเพดานปากดำลิ้นดำต่างๆเขามีการดูด้วยนะเป็นตำราล้านนานะแม่เป็นคำของจองเป็นกลอนเลยแหละอันนี้ก็จำไม่ได้เดี๋ยวจะไปถามมาให้แล้วจะมาเล่าให้ฟังใหม่ ลักษณะช้างดุลักษณะช้างที่ดีลักษณะช้างที่ เป็นมงคลลักษณะช้างที่ไม่เป็นมงคลเป็นแบบไหนมีอะไรบ้างนะคะเรามีตำราล้านนานะในการดูนะคะเธอตามเรามาใช่ไหมเธอชอบเราเหรอ เธอมาทำอะไรเนี่ย เธอ
ไส้กรอกเหรอ
ขอจำหน่อยสิเธอ
น้องไส้กรอกเหรอ มาทำไมเนี่ยฮะ
เฮาทำก่อ
เดี๋ยววันหลังต้องเอาของมาจีบนัก
เธอเดี๋ยวเขามีกะหรี่พัฟกับทาร์ตไข่มาส่งให้จากแม่กมลทิพย์นะคะ
หาไปแล้ว
ข้าวโพดมาแล้ว เห็นไหมเขาจะฟังเสียงแล้วเขาก็จะเอางวงยื่นมาก่อนเห็นไหมแม่ อันนี้คือการจับทิศทางจากน้องที่มองไม่เห็นแล้วก็เขาจะคุ้นเคยกับควานเขาเป็นอย่างดีนะคะถ้าได้ยินเสียงได้กลิ่นเขาจะรู้เลยเป็นพ่อหนูเองค่ะ
มักกับข้าวโพดเนาะ
ขอบพระคุณดวงดาว 1,000 ดวงจากแม่ชูติมนนะคะ เพิ่งเข้ามาค่ะสวัสดีค่ะเนี่ยสวัสดีแม่ๆด้วยนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาตอนนี้เราอยู่กันที่คอกน้องแสนหวานนะจ๊ะหายป่วยยังเป็นทางการแล้วจ้า สดใสร่าเริงนะคะ
ถ้าจะคึกกว่านี้ก็คือต้องปีนกรงปีนคอก
ใช่ปีนเขาปีนได้ยังปีนได้แล้วมั้งพี่หมึกใช่ไหมปีนแล้วครับพี่หมึก
แต่ช่วงนี้จะกินบ่อยกว่า
อ๋อช่วงนี้จะกินเยอะใช่ไหมเพราะว่าช่วงที่ป่วยเขาไม่ค่อยกินปะ
ครับผม
นางน่าจะหิวแหละ
กินตลอดเลยครับ
กินตลอดเอ็นด
ก่
ู
อนป่วยอาจจะอะไรนะ <laughs> หลังป่วยน้ำหนักอาจจะขึ้น
เพราะว่า ช่วงป่วยก็ซึมๆไปไม่ค่อยกิน
หมดละข้าวโพดหมดละ
เปิดมาก็เจอน้องขี้เลยค่ะ <laughs> เป็นสิริมงคลนะคะวันนี้ไปซื้อเลขกันแม่นะคะวันนี้ให้เลขไปเยอะเลยนะคะไปจุดไหนก็มีเลขหมดเลยวันนี้ <coughs> โอ้สวัสดีคุณแม่บันซียอนคนสวยนะคะ ส่วนต่างพี่สาวคนโตหัวหน้าจุ้ยรับจบ
เองก็
อะไรคืออะไรอ่ะ คนละ10 บาทคืออะไรอ่ะคนละ10 บาทถ้วนแซวป้าจุ้ยอ่ะเมื่อวานป้าจุ้ยทำอะไร ปีนคอกได้เท่ากับหาย 100% ค่ะปีนได้แล้วแม่พี่หมึกบอกว่าปีนแล้วนะคะ พ่อควานหมึกและลูกสาวของเขารู้สึกได้ถึงความรักที่มีให้กันเนี่ยอย่างบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ใจหรือเปล่า <laughs> แซวพี่หมึกนะคะ เธอตาน้องแบบเอ็นดู มีความเหมยเหมยแต่ว่าก็กินไม่หยุดเลยนะคะอย่างที่พี่หมึกบอกจริงๆแหละน้องกินไม่หยุดจริงๆอ่ะ กินหญ้ากินนั่นกินนี่
ตาแบบ
เห็นขนายน้อยๆไหมแม่ เอาทบทวนนะคะสำหรับการเรียกช้างนะคะตัวเมียช้างเอเชียหรือว่าช้างไทยของเราไม่มีงานะจ๊ะเราเรียกว่าช้างพังและตามด้วยชื่ออย่างเช่นพังแสนหวาน ช้างตัวผู้จะมีงาเราจะเรียกว่าช้างพลายนะคะอย่างเช่นพลายศักดิ์สุรินทร์เป็นต้นส่วนช้างตัวผู้ไม่มีงาได้ไหมได้นะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นเพศที่2 3 4นะแม่เขาเป็นพันธุกรรมมาแบบนั้นนะคะตัวผู้ไม่มีงาเราเรียกว่าช้างสีดอและตามด้วยชื่ออย่างเช่นสีดอใหญ่ที่ตัวเล็กของดิฉันนะคะสีดอโจโจ้สีดอสิงหา ต่างๆนะคะ ทุกคนงงอันไหนบอกว่าตัวเมียไม่มีงาคะแสนหวานมีงาค่ะนะคะ <laughs> เขี้ยวเล็กๆของแสนหวานเราไม่เรียกว่างานะแม่สำหรับช้างตัวเมียเราจะเรียกเขี้ยวเล็กๆนี้ว่าขนายนะคะคือลักษณะเนี่ยมันจะไม่โตไม่ใหญ่เท่ากับงาเนาะมันก็จะงอกมา ข้างๆงาข้างๆงวงแบบนี้ เป็นขนายนะซึ่งก็เป็นอาวุธสำคัญของตัวเมียในการทิ่มแทงก้นกันและกันนะคะเวลาไม่ชอบหน้ากันนะคะ อุ้ยสะดุดเลยแอบปอปอพูดว่ากินไม่หยุดทางนี้ก็กินไม่หยุดค่ะ แม่ Little Lily กินอะไรส่งมาแบ่งเราเดี๋ยวนี้นะคะ <laughs> เรื่องกินปอปอจะไม่เหยาะแหย่นะแม่จริงจังนะคะทุกครั้งนะคะ <laughs> คิดถึงแสนหวานคนเก่ง อ๋อสวัสดีแม่กุ้งค่ะ นี่ Morning from แม่สอดใช่ไหมแม่ โอ้ว่าเราก็อยากไปเที่ยวแม่สอดอยู่นะ เขินเลยแม่แสดงว่าพี่มดก็กินอยู่ใช่ไหมคะบอกมาหนุนเดี๋ยวสารภาพมาเดี๋ยวนี้ใครกินอะไรอยู่ส่งมาให้ปอปอบ้างนะคะ <laughs> มื้อเช้าเป็นมื้อสำคัญอุ้ยไม่เช้าแล้วแม่10 โมงละเด้นะคะ
อะไรติดฟันหนูหรือเปล่านะ
แค่ฟันเหรอเอามือล้วงฟันเหรอ
<laughs>
แม่เมื่อกี้ตอนที่หนูแม่มีแม่คนไหนที่ ถูกเทอยู่ที่สวนภูพันเฮบ้างคะ <laughs> อธิบายไปยืดยาวกระต่ายบอกว่าตกลงที่เราพูดไปเมื่อกี้เนี่ย เขาได้ยินกันไหม <laughs> เหมือนสัญญาณหายนะแม่ที่สวนภูพันเฮนะคะ ภูพันเฮหรือว่าปูเปิ้ลเงหรือว่าพีชปาล์มนะคะไปหากันดูมันเป็นอย่างไรมันเป็นพืชที่มีคุณประโยชน์มากแล้วก็ทางสวนเราเพื่อนำมาเพาะพันธุ์เพื่อที่จะให้เป็นอาหารช้างในอนาคตเพราะว่าโปรตีนสูงมากเวอร์นะคะ
มันคล้ายๆเต่าลางนะแต่ว่ามันโตเร็วกว่า
ใช่โตเร็วกว่าแล้วก็ มีประโยชน์ทุกส่วนเลยกินได้แทบจะหมดเลยแม่ยอดก็กินได้ลักษณะคล้ายยอดมะพร้าวนะคะแต่กรอบกว่าแล้วเขามีกลิ่นเฉพาะถ้าผลของพีชปาล์มนี่คือเลิศมากนะแม่เพราะว่าผลของเขาเนี่ย มีประโยชน์มีโปรตีนสูงมากแล้วก็แพงมากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราปลูกและขยายพันธุ์สำเร็จ ในอนาคตน้องช้างก็จะมีอาหารที่โปรตีนสูงกินโอ้สุขภาพก็จะดีเลิศนะคะ สวัสดีปอปอคิดถึงคิดถึงเช่นกันนะคะแม่พรศรีสวัสดีค่ะ ปอปอรับหมึกกรุบไหมคะเดี๋ยวส่งให้รับค่ะนะคะ
<laughs> ไม่เคอะเขิน
รับไม่เคอะเขินเลยนะคะเรื่องกินเราจะไม่เหยาะแหย่นะแม่เราจริงจังนะคะเนี่ยถามไต่เลยเพราะว่าเห็นเขาฮิตกันจังเลยเห็นพี่มดถ่ายรูปเลยว่าไปซื้อหมึกกรุบไปเหมาหมึกกรุบมาใช่หมึกกรุบมันคุยอย่างสูงนะคะฉันอยากรู้นะคะ ครูเอ๋บอกว่าทางนี้เอาด้วยค่ะตอนนี้ปากเล็กอยู่ <laughs> แม่ สวัสดีคุณโปรดปรานและคุณกระต่ายสวัสดีคุณสายหยุดค่ะชอบแอนปอปอมากค่ะชอบแม่แม่เช่นกันนะคะฉันรักแม่แม่มากนะคะ ล่าสุดพี่จุ้ยบอกว่ามี FC ถามด้วยแหละว่าแอดมินอยากกินอะไรกันบ้างอ่ะเราจะตอบว่าแซลมอนดองกับกุ้งดองก็เกรงใจอ่ะเนาะเราก็เลยบอกว่าอะไรก็ได้ค่ะอย่างงี้ <laughs> แม่ถ้าแม่ถามพวกหนูพวกหนูจะตอบเป็นคำเดียวกันก็คืออะไรก็ได้ค่ะอย่างเงี้ยแต่ถ้าแม่เสนอมาอย่างเงี้ยเอาปอปอกินหมึกกรุบไหมบอกกินนะคะ <laughs> แม่นะคะ รับด้วยค่ะบอกคุณลิเทอร์ลิลลี่คุณกินอะไรอยู่คะตอนนี้นะคะคุณต้องส่งมาเป็นบรรณาการก่อนนะคะก่อนรับหมึกกรุบนะคะ
ป่ะเดี๋ยวไปหารันรันกัน
ฉันขำมากนะคะฉันขำฉันเอ็นดูป้าจุ้ยด้วยนะคะเมื่อวานแม่สรัญญานำพิซซ่า จากร้านเชิญเชียงใหม่มาให้เราได้ชิมกันโอ้ความแซ่บความหยั่งแม่นะคะ
โอ้แต่ว่ามันได้มามันได้กินสักกำอ่ะ
มีอยู่นะกระตุยเดี๋ยวเราอุ่นกินกันวันนี้อีกเธอมี
ตู้เย็นกะ
เหมือนเมื่อวานพี่จุ้ยยังไม่ได้กินด้วยซ้ำมั้งฉันก็งงๆอยู่ มาดูอุ๊ยทุกคนเห็นบารันไหม เด็กน้อยอยู่ในเชือกกั้นนะคะเพื่อความปลอดภัยของน้องตอนที่แสนหวานป่วยหลายๆท่านนะกังวลมีแม่เจนทักแชทมาหาดิฉันว่าปอปอเช็คบาลันด้วยนะแม่ฉัดสีด้วยเช็คบาลันด้วยนะเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กันมากเลยแล้วก็พี่หมึกอยู่กับพี่วีกลัวน้องติด แต่ว่าโชคดีมากที่ไม่ติด
สรุปหมอโบก็บอกว่ามีอ่อนๆนะ
ใช่ไหมเจอใช่ไหมเจออ่อน
เป็นบวกอ่อนๆนะ
ๆอะไรก็ได้งั้นเป็นอาหารว่างแล้วกัน <laughs> ว่างเลยใช่ไหมครูว่างๆนะคะ กุ้งฝอยดองได้ไหมคะแอดปอปอ <laughs> ได้หมดไหมอะไรก็ได้นี่อะไรก็ได้ค่ะ
เป็น
ตอบแบบน่ารักอะไรก็ได้ค่ะแล้วแต่แม่แม่ FC เลยค่ะนี่ ไม่ต้องมาบอกให้ส่งไปนะเดี๋ยวก็แอบไปศูนย์อีกให้ถึงตัว <laughs> แม่ใบตองน้องบาลันน่ารักมากค่ะ เด็กน้อยแข็งแรงแข็งแรงนะทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูบารันคือโดยปกติค่ะ EEHV เนี่ยคุณหมอก็มักจะกังวลตั้งแต่ช้างในช่วงที่เขาเป็นเด็กน้อยเนาะจนถึงประมาณ 12-13 ขวบเลยนะคะต้องระมัดระวังกันยาวๆเลยแม่ ภูมิเขายังไม่แข็งแรงบาลันง่วงนอนนะแต่นางเห็นคนมาดูนางอยากเล่นแหละดูตานางแดงมากแต่ถามว่าแม่ใบตองจะหยุดพาน้องเดินกี่โมงนะคะดูแล้ว ลูกไม่เดินก็เอางวงดันลูกด้วยนะคะหนึ่งก็คือต้องเดินเรื่อยๆอยากให้ลูกออกกำลังกายแหละอยากให้ลูกเป็นนายแบบนะคะหุ่นดีต่างๆนะคะ แอดปวดปันแล้วแม่แม่สวัสดีค่ะวันนี้ แต่งตัวสวยน่ารักมีเสื้อขายไหมคะเสื้อนี้ไม่ได้ขายนะแม่อันนี้แม่ปอปอเย็บให้นะคะปอปอเป็นคนออกแบบเอง ให้ดูให้มันดูแปลกก็คือสั้นข้างยาวข้างนะคะ <laughs> สั้นข้างยาวข้างคนละสีคนละสันนะ <laughs> ออกแบบไปเลยไปเลยนะคะ เช้านี้จิ้นแดงบวกน้ำพริกขาวอุ้ยแม่เลิศนะแม่แม่ปัดเลิศนะคะแม่ปัดยังอยู่บ้านกับเจ้าก็ว่าปิ๊กไปแล้วค่ะ เขาแล้วเอ็นดูแม่ปัดแม่ปัดจองห้องพักมาแต่ว่าจะเป็นช่วงที่แม่แม่มาพอดีแม่ปัดก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ย้ายวันไปมานอนก่อนก็ได้ให้มานอนกับน้องช้างมาหาน้องช้างสักนิดนึงแล้วก็กลับไปนอนบ้าน
นะคะเดินไปไหน
แท็กเทรนเนอร์ปอปอแป๊บอุ้ยแรงมากนะคะ แม่แม่นะคะอย่าไปแท็กเทรนเนอร์ดิฉันมานะคะนางโหดร้ายกับดิฉันมากแม่บอกเลยว่าไม่ได้ออกกำลังกายเป็นอาทิตย์แล้วเพราะว่าป่วยนะคะแล้วก็เนียนๆไปบอกเทรนเนอร์ว่าไม่ไหวนะคะถ้าไปออกเดี๋ยวจะเป็นหนักกว่าเดิมอย่างเงี้ยนะคะพักผ่อน อาทิตย์กว่าแล้วแม่ <laughs> อ๋อแม่ปัดอยู่กทมแล้วนี่ว่างๆมาอีกนะคะนี่ทำไงแม่ใบตองจะนอนหลับคะเผื่อบาลันจะได้หลับบ้างวางยาเท่านั้นแหละแม่นะคะ ไม่ต้องไม่หลับช้างที่โตเต็มที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่นอนแล้วนะคะกลางวันนะเขาจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการกินแล้วก็ การยืนการนั่งต่างๆการทำภารกิจส่วนใหญ่ก็กินนั่นแหละแม่นะคะ20 ชั่วโมงโดยประมาณนะคะยืนอยู่แบบนี้นะคะบาลันทำอะไรลูกนะคะ
เล่นกันน้ำอยู่
เหมือนกลัวน้ำแต่ก็อยากเล่นนะคะ นี่ช้างจะใช้เวลาส่วนใหญ่ประมาณ 19-20 ชั่วโมงไปกับการกินนะคะเดินหาอาหารต่างๆถ้าอยู่ในธรรมชาติเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ช้างที่เราทำกิจกรรมการท่องเที่ยวอะค่ะเขาอาจจะไม่ได้เดินเท่ากับช้างป่าดังนั้นเนี่ยเราจึงให้เขาทำกิจกรรมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการแสดงช้างการยืนตามจุดต่างๆให้เขาได้เดินออกจากหลักออกกำลังกายตอนเช้ายืนประจำจุดพอถึงเวลาก็กลับไปพักนะคะซึ่งแต่ละจุดก็จะไม่เหมือนกันอย่างเช่นจุดด้านหน้าบริเวณลานจอดรถถ้าเราเห็นกลุ่มช้างชรากลุ่มนั้นจะออกมายืนประมาณ 8:30 นนะคะแล้วก็กลับไปพักผ่อนตอนช่วง 11 โมงเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีอายุเยอะละยังอยากให้เขาทำกิจกรรมให้เขาได้เดินออกกำลังกายให้มีปฏิสัมพันธ์กับ นักท่องเที่ยวรวมถึงช้างเชือกอื่นๆนะให้ไม่ให้เหงาคนแก่เนาะแม่ใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่ให้ทำกิจกรรมเยอะเกินไป 11 โมงก็กลับไปพักละนะคะ ส่วนช้างในวัยทำงานก็จะยืนอยู่จุดต่างๆเนาะอย่างเช่นบริเวณระเบียงชมช้างด้านหลังนะคะก็จะมีคุณแม่ฟูมูลนะคะหรือว่าแม่จันเพนนะคะในการรอรับนักท่องเที่ยวนะแล้วก็มี น้องธงชัยยืนต้อนรับอยู่ด้านหลังนะก็จะทำให้เขาเนี่ยคุ้นชินกับการที่จะได้เดินออกมาจากหลักเนาะแล้วก็กลับหลักตอนบ่ายสามโดยที่ช่วงกลางวันก็จะได้กินอาหารได้มีปฏิสัมพันธ์กับนักท่องเที่ยวแล้วก็เพื่อนช้างเชือกอื่นๆที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เราจะต้องให้น้องช้างได้ทำอย่างเหมาะสมเพราะว่าช้างป่าเขาเดินเยอะใช่ไหมแม่เพราะฉะนั้นช้างเลี้ยงช้างบ้านเราก็ต้องมีกิจกรรมให้เขาทำเหมือนเป็นการออกกำลังกายระหว่างวันด้วยนะคะเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเขานั่นเอง เชียงใหม่ลำปางบ้านติดกันเลยนะคะติดอย่างใดแม่เขามีลำปูนขั้นอยู่เด้แม่นะคะ <laughs> เขามีลำปูนขั้นอยู่นะแม่นะคะ แม่เจนวางแผนไว้หน้าหนาวใช่ไหมคะจะมาใช่ไหมคะยินดีต้อนรับแม่ๆด้วยนะคะ ทราบข่าวมาว่าจะมีการจัด Happy Birthday ราศีตุล <laughs> ในเดือนตุลา
ค่ะ
วันเกิดปอปอกับกำนันวะสุ
อ้าว
สุแล้วก็มีแม่ๆด้วยใช่ไหมที่เกิดเดือนตุลา
เมื่อเช้าก่อว่าอะไรนะกำนันปวดฟันเหรอ
อ๋อเหรอจริงเหรอเอ็นดู ปวดฟัน
ปวดฟันในฟันคุดหรือเปล่า
นี่ทรมานมากเด้อสุ โอ้ผีเสื้อเยอะมากเลยอ่ะ สวยงาม หน้าฝนเนาะหญิง
โต๊ดละ
ตดหนึ่งนะคะนอนกิ้งเกือกพร้อมตดไปด้วยระบายท้องนะคะ วันนั้นแอบเห็นบาลานแอบดูพี่ทูอ๋อแอบดู HBD พี่ทูใช่ไหมแม่ <laughs> ช่วงจากมันเกิดพี่ทูบาลันน่าจะตื่นเต้นตกใจอุ้ยมีคนมาเยอะเลยเขามาทำอะไรกันนะคะ แม่บอกความลับอ่ะความลับโอเคโอเคความลับนะคะความลับบอกในไลฟ์ไปแล้วคนดูพันกว่าคนหนึ่ง <laughs> ใบบวมด้วยค่ะเกิดเดือนตุลาใช่ไหมนี่แหละใครที่เกิดเดือนตุลาไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของถือว่าเป็นคนสัตว์และสิ่งของที่หน้าตาดีนะคะ <laughs> กำนันต้องถอนใช่ไหมแม่ซึ่งซี่มันต้องถอนป่ะแม่ ถอนได้บ่ ถ้าเป็นฟันซี่แบบสี่ซี่หน้าทำไงวะปวดฟัน <laughs> ไม่ได้นะเธอถอนแล้วมัน ไม่มีผมนี่ไม่ตลกเท่าไม่มีฟันนะเธอ <laughs> เธอลองไป Photoshop เอาผมออกเนี่ยยังไม่ฮาเท่าไม่มีฟันนะฉันบอกเลยนะคะ
เล่นน้ำต่อไปเล่นดินบุญ
แอบกำนันปวดฟันฟันน้ำนมชุดใหม่หรือเปล่าคะ กำนันมีฟัน6ชุดหรือเปล่าเธอ <laughs> เหมือนช้าง น่านอาบน้ำเสร็จทำอะไรคะเล่นทรายสิคะรออะไรดูบาลันนะคะ ปะแป้งหนึ่ง พฤติกรรมปกตินะแม่น้องช้างจะชอบถ้าเวลาเขาเปียกเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่สบายตัวแล้วก็เวลาที่ผิวหนังเขาสะอาดเกลี้ยงเกลาอ่ะแมลงมันจะเจาะง่ายนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว
แล้วมันดุกดิกดุกดิก
<laughs> เราต้องลงไปคลุกฝุ่นต่างๆใช้งวงในการโกยหินโกยทรายโกยหญ้าขึ้นบนหลังนะคะเป็นพฤติกรรมตามธรรมชาติเพื่อปกป้องผิวหนังของเขาเวลาที่โดนแสงแดดร้อนๆเก็บกักความชื้นไว้ในผิวหนังที่สำคัญคือป้องกันแมลงต่างๆมาเจาะมาขบกัดนะคะผิวของเขานะคะเห็นผิวหนาๆอย่างนี้แม่เชื่อไหม ริ้นไรอ่ะนางขบเจาะเป็นรูเลยนะคะเลือดออกเป็นรูเลยนะคะ เอ็นดูงวงน้อยๆใช่ไหมแม่ดูตอนที่นางคุกเมื่อกี้นี่แบบฉันอยากลงไปขยำพุงนางมากดู มันเขี้ยวจังเลยลูกดูขาหลังสิฉันอยากขบแข้งเธอ
อืม สบายเอาดุกดิกดุกดิกเข้าไปเอา
เฮ้ยปุกปุย นี่ ปุกปุยสายพันธุ์ไม่คันนะคะ ปุกปุยสายพันธุ์ไม่คัน นี่ปุกปุยสายพันธุ์ไม่คัน
แต่แม่สะดุ้งนะ
จริงเหรอแม่จะแม่เขากลัวเหรอ
บางคนกลัวแบบยุอะ
อ๋อกลัวแบบหวิด
กลัวแบบซอดโทรศัพท์อะ
กลัวแบบปล่อยเลยใช่ไหมให้เห็นระยะไกลแม่อันนี้เป็นปุกปุยแบบ พันไม่คันนะคะ พันไม่คัน แม่กลัวกันไหมกลัวเหรอ
บางคนอาจจะกลัวแบบสวดโทรศัพท์คำว่าสวดโทรศัพท์แปลว่า
สวดโทรศัพท์เลยแปลว่าทิ้งโทรศัพท์ไปเลยนะคะไม่เอาแล้วนะคะเอาขึ้นไปลูก
ทิ้งโทรศัพท์เลย
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
อ่ะบาลัน
โอ้นี่ไงคุณลิเทอร์ลิลี่บอกกลัว <laughs> เจ้าหน้าที่ทุกท่านสวัสดีค่ะสวัสดีคุณกุ๊กกิ๊กนะคะ
เรียบร้อยบาลันทาแป้งเสร็จแล้ว
ขบหัวบาลันทีค่ะคลุกแป้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ลงกระทะทอดได้เลยนะคะคลุกขนาดนี้นะคะ บาลันดุกดิกน่ารักจังแม่ดูพุงดิหน้ามันเขี้ยวมากเลยนะ ตอนที่นางนั่งอ่ะตรงจักรแร้ตรงพุงอ่ะตรงขาหนีบขาหน้าขาหลังอ่ะฉันอยากเข้าไปหยิกมากเลย น้องแล้วน้องเอาแป้งทาหน้านะลูก <laughs> แม่ดูรอยทรายนะคะ ไปหนึ่งซีกเพราะว่าเมื่อกี้นางนั่งแล้วก็เอนไปหนึ่งซีก พรุ่งนี้ขอให้ไม่มีอุปสรรคใดๆขอให้แดดไม่ร้อนมากแล้วก็ฝนไม่ตกนะคะที่ฉัน
ขอให้สัญญาณเต็ม
ขอให้สัญญาณเต็มตลอดทางเพราะเดี๋ยวเราจะให้แม่ๆได้ชมตั้งแต่การพาน้องช้างขึ้นรถเพื่อที่จะไปร่วมขบวนแห่ในงาน